สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ คลัสเตอร์รถตู้รับส่งนักเรียน ติดลามแล้ว สอง โรงเรียน วุ่นอีก พบคลัสเตอร์รถตู้รับส่งนักเรียน ติดลามแล้ว สอง โรงเรียน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมที่ สิบ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี ทำการตรวจเชิงรุกด้วย เอ ที เค กับคณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนที่เกิดการแพร่ของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษา ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี เบื้องต้นพบนักเรียนชั้นประถมต้นและประถมปลายที่ยืนยันติดในสองโรงเรียนรวม ยี่สิบสี่ คน มีกลุ่มเสี่ยงเป็นนักเรียนและครูที่ต้องกักตัวรวม สองร้อยเก้าสิบห้า คน นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนกลุ่มเสี่ยงทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ในพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีอีก สาม แห่ง ทำให้โรงเรียนที่พบการติดสั่งปิดการเรียนระบบออนไซต์ถึงปลายเดือนพฤศจิกายน ส่วนโรงเรียนกลุ่มเสี่ยงสั่งปิดถึงสัปดาห์หน้าเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด สำหรับสาเหตุที่เกิดข้ามโรงเรียนเพราะมีนักเรียนจากพื้นที่ใช้บริการรถตู้รับส่งนักเรียนร่วมกับเด็กคนอื่น ทำให้ติดแล้วนำมาแพร่สู่เพื่อนในโรงเรียนจนเกิดกลุ่มเสี่ยงขึ้นในหลายโรงเรียน ส่วนผลการตรวจเชิงรุกวันนี้จำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน มีผลเป็นบวก สิบเก้า คน โดยผู้มีผลเป็นบวกจะตรวจย้ำด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ